สวัสดี MONOEntertain ด้วยนะครับผมพวกเรา HANGMAN TREES นะครับแบงค์ร้องนำครับผม
โจมือกีตาร์ครับ
ผมพีทมือกลองครับ
ซ่ามือคีย์บอร์ดครับ
เกียร์เบสครับ
ขยับเข้ามาใกล้ๆกับฉันอีกนิดจะได้ไหม
ซิงเกิลล่าสุดก็กระแสตอบรับดีนะครับ
ความหมายของเพลงนี้มันสื่อให้ตรงตัวเลยครับ คือความหมายว่าผู้ชายคนหนึ่งที่แอบรักผู้หญิงคนหนึ่งครับ ผู้หญิงคนนั้นเขาทำให้เราดีขึ้นทำให้ชีวิตเราดีขึ้นครับ เราก็อยากให้เขามาอยู่ข้างๆ เราจะได้บอกความรู้สึกของเราไปบ้างครับ คือจริงๆชื่อเพลงนี้มันคือท่อนฮุกของเพลงเลยครับ เพลงใช่ มันสื่อความหมายตรงตัวเลย เราก็เลยคิดว่าเอาท่อนฮุกนี่แหละมาตั้งเป็นชื่อเพลง น่าจะเป็นครอบงำนะครับ เพราะว่าครอบงำนี่เป็นซิงเกิลที่เรา เอ่อผีหยอกเนี่ยเป็น demo ในตำนานที่เรากลับมาทำใหม่ครับ จริงๆเป็นซิงเกิลที่สองเป็นซิงเกิลที่กดดันที่สุดว่าทิศทางของวง HANGMAN TREES เนี่ยจะไปในทิศทางไหนครับ ซึ่งซิงเกิลนี้ก็ ออกมาปุ๊บเอ่อทิศทางของวงเราเป็น Hangman แบบเก่าด้วย HANGMAN TREES ด้วยเอามาผสมกันเกิดเป็น HANGMAN TREES ที่เป็นปัจจุบันครับ
จริงๆไม่ได้ร็อกขนาดนั้นนะ เพราะว่านิยามของวง HANGMAN TREES เนี่ย คือเราเรียกตัวเองว่า Dark Electronic Synth Rock ใช่ ไม่ได้ร็อกแบบหนักซะทีเดียว มันมันมี ความสวยงามอยู่ในลาย เครื่องดนตรีต่างๆ sound design ต่างๆ ที่ทำให้เพลงร็อกเนี่ยมันมีบรรยากาศมากขึ้น
เอาจริงๆคือเรา เริ่มจากการแบบเล่นทะลึ่งกันในในห้องซ้อมอะครับ ก็คือแจมกันอะไรเงี้ย พอถึงท่อนที่เป็นคีย์บอร์ดอะครับ เราก็แบบใช้ภาษา เหมือนพี่แบงค์อาจจะทำภาษาแบบ อะไรเงี้ยครับ แล้วแล้ว ผมไม่ได้แล้วรอบใดรอบเดียว แล้วใช่ภาษาต่างดาว แล้วก็เหมือน sound ท่อนเนี้ยมันมันเหมาะกับ ภาษาเกาหลีครับผม ก็เลยใช่ ก็เลยทำให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแบบจริงจัง
인생 고했던 인생 다시 시작했어 ความหมายก็คล้ายๆกับในเพลงครับ จากชีวิตที่เคยพังชีวิตที่เคยพังแต่เมื่อมาเจอเธอมันจะ เธอฉุดขึ้นมาให้ เห็นภาพกับเธอเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย
ขยับเข้ามาใกล้ๆกับฉันอีกนิดจะได้ ไหม จะส่งหัวใจที่มันเต้นอยู่ข้างในให้เธอได้รู้ เอื้อมมือเธอมาให้ฉันได้จับสัมผัสดู นี่ฉันไม่ได้ฝันไป ลืมตาและเริ่มต้นใหม่ กับเธอ
ครับก็ฝากพวกเรานะครับ HANGMAN TREES นะครับจากค่าย My Life Record นะครับ search คำว่า HANGMAN TREES นะครับได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok แล้วก็ ไอ จี นะครับแล้วก็ทุกๆซิงเกิลของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผีหยอกครอบงำทดลองกูจะบินและซิงเกิลล่าสุดนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆกับฉันอีกนิดจะได้ไหมนะครับฟังได้ทุกๆสตรีมมิ่งครับ YouTube JOOX Spotify Apple Music นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับพวกเราทั้งห้าคนนะครับกำลังจะทำเสื้อนะครับคอลเลกชันใหม่นะครับสามารถ ดูติดตามได้ที่แฟนเพจ HANGMAN TREES นะครับใน Facebook นะครับ ก็พวกเราทั้งห้าคนนะครับขอขอบคุณ MONOEntertain มากนะครับที่พวกเรามาโปรโมทซิงเกิลใหม่ครับ